ฮานาโกะซัง เรื่องสยองในห้องน้ำโรงเรียน ผีฮานาโกะซัง คือดวงวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่ตายในชุดนักเรียนเอี้ยมสีแดง เธอ จึงสิงสถิตอยู่ในห้องน้ำของโรงเรียน ห้องสุดท้ายทางด้านขวามือ มีความเชื่อกันว่าผีฮานาโกะซัง สามารถไปอยู่ในห้องน้ำได้ทุกโรงเรียน หรือทุกๆห้องน้ำในทุกจุดของโรงเรียน ฮานาโกะซัง มักจะคอยหลอกหลอนเด็กนักเรียน ที่เข้าไปใช้ห้องน้ำ ในเวลาค่ำคืนแต่เพียงลำพัง หากได้ยินเสียงแปลกๆหรือเจอเด็กนักเรียนหญิงเข้ามาใช้ห้องน้ำพร้อมกันกับคุณละก็ นั่น ก็อาจจะเป็นดวงวิญญาณของผีฮานาโกะซัง ก็เป็นไปได้ มีความเชื่อกันว่า หากใครต้องการเจอกับผีฮานาโกะซัง ก็ให้คนผู้นั้นไปเคาะประตูอยู่ในห้องน้ำห้องสุดท้ายทางด้านขวามือ เพื่อเรียกชื่อเธอ แน่นอนถ้าดวงวิญญาณของเธออยู่ที่นั่น เธอ ก็จะตอบกลับมา และหากว่าเรียกให้เธอออกมาจากห้องน้ำ เธอ ก็จะออกมาจากห้องน้ำเพื่อมาเล่นกับผู้ที่เรียกเธอ โห ใครมันจะอยากเล่นกับผีวะเนี่ย เรื่องสยองขวัญมักเกิดขึ้นในบางครั้งยามค่ำคืน ถ้าเราเข้าไปใช้ห้องน้ำเพียงแค่คนเดียว ก็อาจจะได้ยินเสียงร้องไห้หนักมากของเด็กผู้หญิง ดังแว่วมาจากภายในห้องน้ำ ซึ่งเสียงร้องนี้ ก็คือเสียงร้องของผีฮานาโกะซัง เรื่องเล่าตำนานของผีฮานาโกะซังนั้น มีอยู่สองเรื่องด้วยกัน โดยเรื่องแรกนั้น ต้องเล่าย้อนกลับไปในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เด็กหญิงฮานาโกะ เธอ ได้ถูกเพื่อนผู้ชายหลายคน ล่อลวงให้เธอ ไปเล่นซ่อนหาด้วยกัน โดยที่เธอเป็นผู้หญิงแค่คนเดียวในกลุ่มนั้น แต่เธอกลับกล้าที่จะไปเล่นกับผู้ชายหลายๆคน เอ้ย เล่นอะไรกัน แต่กลุ่มเพื่อนผู้ชายเหล่านั้น พวกมันกลับวางแผนที่จะแกล้งฮานาโกะ และพวกมันก็ได้จับเธอล็อกและได้ขังเธอไว้ในห้องน้ำ ก่อนที่พวกมันจะหัวเราะออกมาอย่างสะใจ แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น มันก็มีเสียงหวอสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น ว่ามีการทิ้งระเบิดกัน ในบริเวณใกล้เคียงกับโรงเรียน ด้วยความตกใจและกลัวตาย เด็กชายเหล่านั้นพากันหนีกลับบ้านไปในทันทีโดยที่ไม่ได้นึกถึงฮานาโกะเลย ฮานาโกะที่ถูกทิ้งไว้ในห้องน้ำเธอ ร้องไห้และหวาดกลัว กับเสียงหวอและเสียงทิ้งระเบิดตูมตาม ในขณะนั้นเอง ระเบิดลูกหนึ่งก็ถูกทิ้งลงมาบนตัวอาคารเรียน ด้วยแรงของระเบิดที่อัดกระแทก มันได้พังถล่มอาคารเรียนลงมา ทำให้ฮานาโกะถูกซากของอาคารเรียน ที่พังถล่มลงมานั้น ทับร่างของเธอ เธอ ได้ตายลงไปในทันทีในซากอาคารเรียนนั้น โดยที่ไม่มีใครรู้หรือสนใจ และหลังจากที่เธอตายลงไป เธอ ก็ได้กลายเป็นดวงวิญญาณร้ายที่มีความอาฆาตพยาบาทต่อเด็กผู้ชายสูงมาก เธอ จึงมักจะสิงสู่อยู่ในห้องน้ำของโรงเรียน และตำนานนี้ก็มักเชื่อกันว่าฮานาโกะ จะชอบหลอกหลอนเฉพาะเด็กผู้ชาย ที่เข้าไปใช้งานห้องน้ำในตัวอาคารเรียนเพียงเท่านั้น เรื่องเล่าอีกตำนาน คือเรื่องเล่าที่ค่อนข้างรันทดและหดหู่เป็นอย่างมาก โดยเรื่องนั้นมีเล่ากันมาว่า มีเด็กหญิงชั้นประถมอยู่คนหนึ่ง เธอ มักจะโดนเพื่อนในห้องเรียนนั้นกลั่นแกล้งรังแกอยู่เป็นประจำ และที่เป็นที่นิยมสำหรับหมู่เพื่อนๆที่ชอบแกล้งเธอนั้น ก็คือเพื่อนพวกนั้น มักจะแกล้งเธอโดยการขังไว้ในห้องน้ำแค่เพียงลำพังแทบทุกครั้งไปที่เธอไปเข้าใช้บริการห้องน้ำ จนมันแทบจะเป็นเรื่องที่ปกติ และชินชาต่อผู้คน ที่ได้พบเห็นการกระทำเช่นนี้ แต่ก็ไม่มีใคร คิดที่จะยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือฮานาโกะซังเลย แม้แต่ครูประจำชั้นเอง ก็มองว่า เรื่องการกลั่นแกล้งนี้เป็นเรื่องที่ปกติ การกลั่นแกล้ง เลยเถิดมาจนถึงในวันหนึ่ง ในวันนี้ เป็นวันศุกร์ในโรงเรียนตอนเย็นพอดี และเช่นเคยฮานาโกะซัง ก็ถูกเพื่อนๆจับขังไว้ในห้องน้ำ โดยที่ไม่มีใครร่วงรู้ว่าเธอนั้นยังโดนขังอยู่ในห้องน้ำทุกคนในโรงเรียนต่างก็พากันกลับบ้านไปหมดแม้แต่คนที่กลั่นแกล้งเธอก็ลืมไปเลยว่าได้ขังเธอไว้ในห้องน้ำภารโรงก็ดันมาล็อกห้องน้ำจากภายนอกต่อฮานาโกะซังพยายามร้องตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอ เธอได้แต่ร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัว ฮานาโกะโดนขังอยู่ในห้องน้ำเป็นเวลานาน และก็เกิดอาการหิวแน่นอน ว่าภายในห้องน้ำนี้ มันย่อมไม่มีอาหารให้เธอกิน มัน มีเพียงแต่น้ำจากก๊อกน้ำในห้องน้ำเท่านั้น ที่เธอจะพอใช้ประทังความหิวได้ ฮานาโกะ จึงตัดสินใจ ที่จะกินน้ำในห้องน้ำและพยายาม ที่จะจับพวกแมลงสาบในห้องน้ำนั้นกินเพื่อประทังความหิวซึ่งแมลงสาบเหล่านี้ มันก็ไม่สามารถช่วยให้เธอ อิ่มท้องได้ หลายวันต่อมา เมื่อภารโรงเปิดประตูห้องน้ำเพื่อให้คนใช้งานตามปกติ เขา ก็ได้พบกับฮานาโกะ นอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำในเช้าวันจันทร์เขาจึงได้รีบพาฮานาโกะส่งไปที่โรงพยาบาลแต่เมื่อเธอถึงที่โรงพยาบาลแล้ว เธอ ก็ได้เสียชีวิตอยู่ดี เพราะเธอนั้น ได้กินของสกปรกเข้าไปเป็นจำนวนมากทำให้เกิดอาการติดเชื้ออย่างรุนแรง หลังจากที่ตายไปอย่างทรมานและน่าหดหู่ ฮานาโกะ ก็ได้กลายเป็นวิญญาณอาฆาตคอยเฝ้าหลอกหลอนผู้คน ที่ได้เข้าไปใช้ห้องน้ำของโรงเรียน ในยามค่ำคืน โดยมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง เล่ากันว่า มีเด็กหญิงหลายคน ชอบค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องฮานาโกะ และพวกเธอ ก็ชอบท้าทาย โดยมีหนึ่งในเด็กหญิงเหล่านั้น มักจะเอาหมึกแดงมาราดที่ตัว แล้วแกล้งทำท่าตายในห้องน้ำให้คล้ายกับฮานาโกะเพื่อเป็นการลบหลู่เธอ และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไปได้หลายวัน เด็กหญิงคนดังกล่าว ก็ถูกพบเป็นศพ โดนรถบรรทุกทับตายจนร่างกายของเธอแหลกเละไม่มีชิ้นดี กระดูกทั่วร่างหักทั้งหมด เลือดอาบแดงฉานไปทั่วทั้งร่างและบนพื้นท้องถนน ซึ่งสภาพนั้นก็ไม่ต่างจากที่เธอได้ทำท่าล้อเลียนฮานาโกะไว้เลย ว่ากันว่าเด็กหญิงคนนั้น น่าจะโดนคำสาปหรือถูกดวงวิญญาณฮานาโกะเล่นงานเอา แน่นอน ว่าหากคุณ มีความจำเป็น ที่จะต้องเข้าไปใช้ห้องน้ำของโรงเรียน ในเวลาค่ำคืน ไม่แน่ว่าคืนนั้น อาจจะเป็นคราวซวยของคุณ เพราะคุณ อาจจะได้พบเจอกับเรื่องราวสุดสยองและดวงวิญญาณของผีฮานาโกะ ที่ห้องน้ำของโรงเรียนแห่งนั้นก็เป็นได้